สวัสดีครับ FC สวัสดี FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันนะครับปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ใครไปที่ไหนนะครับ ก็เดินทางหรือขับรถนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ FC สำหรับคลิปนี้นะครับ FC ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ FC เหรียญ 25 สตางค์รัชกาลที่ 10 ปี 2561 นะครับ แบบที่มีราคานะครับ FC ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับ FC ครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ดูรูปแบบเหรียญที่มีราคาในคลิปนี้นะครับ FC ผมจะนะครับมาแจ้งว่านะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้ซะก่อนนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับมีกระบวนการผลิตเท่าไหร่ครับ FC ครับ เหรียญ 25 สตางค์ปี 2561 รัชกาลที่ 10 นี้นะครับ FC ครับ มีนะครับขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ FC 40,157,835 เหรียญครับ FC ซึ่งถือว่านะครับการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ FC ต้องถือว่ามากมายนะครับ มหาศาลหรือมากมายก่ายกองนั่นเองครับ แบบ FC ครับผม แล้วนะครับแบบไหนล่ะที่มีราคา แบบที่มีราคาก็มีครับ FC แต่ที่ FC เห็นอยู่ในคลิปนะครับ FC ครับ ก็คือแบบที่นะครับยังไม่มีราคารับซื้อกันนะครับ FC ปกติครับ FC ครับ เหรียญแบบนี้ครับผม FC ครับ ก็จะเจอกันส่วนมากนะครับ ตอนที่เราไปชำระค่าไฟฟ้านะครับ หรือตอนที่เรานะครับเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ ทั้งเซเว่นโลตัสนะครับ FC นะครับ ซึ่งเมื่อนะครับเราได้รับเหรียญนี้มานะครับ ส่วนมากนะครับ FC ครับ เหรียญนี้นะครับก็จะนะครับหมุนสลับด้านกัน FC ครับ จะเป็นแบบนี้หมดครับผม FC ครับ นี่คือเหรียญที่ผมรวบรวมมานะครับ FC นี่คือเหรียญที่ผมรวบรวมมาครับ FC รูปแบบของเหรียญครับ FC จะเป็นแบบนี้หมด ซึ่งแน่นอนครับว่าเหรียญปกตินะครับแบบนี้ และมีการผลิตมากมายก่ายกอง ผลิตมากมายมหาศาลเช่นนี้นะครับ ก็นะครับคงจะไม่มีใครรับซื้อแน่นอน ผมเองก็เหมือนกันครับ FC ครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ลักษณะแบบนี้ครับ หมุนแล้วหน้ากับหลังหันสลับกันแบบนี้ FC บอกเลยว่ายังไม่มีราคาครับ FC ครับผม แล้วแบบไหนล่ะที่มีราคา FC ดูนี่ครับผม FC ดูนี่ครับ นี่คือครับ FC แบบเหรียญที่มีราคารับซื้อ แล้วเป็นแบบไหนล่ะ FC สังเกตดูดีๆครับ FC ครับ นี่คือนะครับ ด้าน <coughs> ก้อย หรือเรียกว่าด้านหลังครับ FC ผมจะเอาด้านนี้นะครับ FC นะครับ ด้านนี้แบบที่ผมนะครับ เอาให้ FC ดูเมื่อครู่นี้ครับ FC ครับ เดี๋ยวผมจะซูมนะครับว่าผมนะครับไม่ได้ซ้อนเหรียญครับ FC นี่แหละครับ FC ครับผม นี่เลยครับ FC ครับ นี่คือเหรียญ 25 สตางค์ปี 2561 ที่มีราคารับซื้อนะครับ เหรียญละ FC ครับ 150 บาทถึง 200 บาท FC ครับ เป็นแบบที่อยู่ในตลับเมาส์นี้ครับ แบบนี้เรียกตลับเมาส์ครับ FC ตลับเมาส์สีเหลืองครับ แล้วผมจะนะครับทำการหมุน หรือว่าสลับไปอีกด้านหนึ่งว่าทำไมนะครับ เหรียญนี้ผมถึงรับซื้อ FC สังเกตดูดีนะครับ นี่คือรูปแบบเหรียญที่มีราคาครับ แบบนี้ครับ FC ครับ มีราคาครับผม แบบนี้ครับ วางใส่แล้วก็จับใส่มือครับ แล้วก็หมุน FC หมุน ค่อยๆหมุนครับ นี่คือเหรียญ 25 สตางค์ครับ FC ปี 2561 แบบพระเศียรขวางครับ FC นี่แหละครับคือรูปแบบเหรียญที่มีราคาครับ FC นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอานะครับ ด้านพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 10 หันขึ้นด้านบนนะครับ ดีกว่านะครับ เผื่อ FC จะเข้าใจง่ายขึ้น FC ครับ จับใส่มือครับผม แล้วก็หมุนครับผม หมุนครับ นี่ครับ FC นะครับ ด้านพระปรมาภิไธยหรือด้านก้อยครับ จะขวางกันนะครับ กับด้านพระบรมรูปนะครับ FC แบบนี้นักสะสมเล่นหากันครับ ถ้า FC มีนะครับ แบบนี้ก็ส่งรูปมาประเมินราคาที่ผมได้เลย หรือนะครับ ถ้าใครมีนะครับ พระเศียรตรง พระเศียรตรงหมายความว่านะครับ เอาด้านนี้นะครับ เอาด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุน หากปรากฏว่านะครับ ด้านพระบรมรูปครับผม หันขึ้นแบบนี้ครับผม ตรงครับ ตรงนะครับ เป๊ะ ตรงเป๊ะกับด้านพระบรมไทยด้านก้อยครับ FC ผมรับซื้อเหรียญละ FC ครับ ฟังนะครับ FC ครับผม ผมรับซื้อเหรียญละ 800 บาทถึง 1,000 บาทครับ FC ถ้าใครมีนะครับ ย้ำครับ ถ้าใครมีครับ ติดต่อได้ที่ช่องบรบือรักเหรียญด่วนได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ QR code FC ก็เอาโทรศัพท์นะครับ มาสแกนนะครับ บนหน้าจอโทรศัพท์นี้ได้เลยครับ FC เดี๋ยวเราก็มาตกลงราคากันในช่องทาง ID Line สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันนะครับ อีก 30 นาทีในไลฟ์สดครับ FC